ค่ะรอด้วยค่ะ เร็วๆดิพี่ อยากกินซุกี้แห้งมากกว่าอะเออเฮียค่ะ หนู หยิบขนเฮียได้ที่หอประชุมอีกแล้วล่ะ ฮ่าฮ่า
นมถั่วเหลืองตู้ เออ พี่กาใจเย็นๆนะฮะอายคนอื่นเขาหมดอะป้าทำไมวันนี้ไม่มีผม ผมอุตส่าห์เอานมถั่วเหลือง หมอ ผมอุตส่าห์เตรียมเงินมาซื้อเลยนะป้า
อ๋อ นมถั่วเหลืองค่อยซื้อพวกนี้กินนะจ้าหนู เออ เออ พยายามทำเป็นไม่รู้จักกับคนกลุ่มข้างด้านหลัง
เลิกปัดเล่สักทีได้ไหมดูรำคาญนะ อ้าวเหรอนึกว่าเป็นแมวซะอีกอะก็ว่าอยู่เรียกเหมียวเหมียวเมื่อกี้ก็ไม่ยอมมา แมวพ่องตุสกันเว้ย เออสองตัวนั้นเพื่อเธอเหรอเพื่อ ลืมเอาแว่นดำมาใส่อีกละ
ก็ใช่ในสิพี่ดำ